ครับวันนี้จะมาแนะนำการใช้เครื่องวัดสีนะครับสำหรับอุปกรณ์ก็อยู่ในตู้นี้นะครับจะอยู่ชั้นล่าง เมื่อนำอุปกรณ์มาแล้วนะครับเราก็จะมาเสียบปลั๊กครับเสียบปลั๊ก ยู พี เอส นะครับที่ นี้ที่ปลั๊กนี้ จะมีเลเบลแปะอยู่นะครับ ครับ ยู พี เอส ก็จะติดนะครับ เสร็จแล้วให้ปลั๊กเครื่องวัดสีเสียบด้านหลังครับ กรณีถ้าเสียบ ยู พี เอส แล้วไม่ติดนะครับจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ทางด้านหน้าครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีแดง เมื่อเราเสียบปลั๊กเครื่องวัดสีแล้วสังเกตครับหน้าจอจะขึ้นแบบนี้ ในตัวของเครื่องวัดสีจะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กแล้วก็เครื่องก็จะติดเองโดยอัตโนมัติครับเพราะไม่มีสวิตช์ เสร็จแล้วเราก็จะนำฝาฝาครอบออกนะครับ แล้วก็นำพลาสติกที่กันฝุ่นนี้ออกครับ เสร็จแล้วก็นำ port มาใส่ สังเกตนะครับ port ด้านนี้จะมี ที่ร่องลึกนี้แล้วทางนี้จะเป็นโค้งครับ ให้นำด้านโค้งๆนะครับ วางลงไปครับ เพื่อทำการ calibrate ครับ ที่หน้าจอจะขึ้น ว่า Standard ไดนะครับให้กดไปหนึ่งครั้งให้กดเครื่องหมายสายฟ้าตรงนี้ครับหนึ่งครั้ง ครับ เสร็จแล้วด้านล่างขอบอกว่าให้นำแผ่นสีดำมาวางครับแล้วก็นำ อุปกรณ์ มาครับ นี่คือแผ่นสีดำ เวลาจับนะครับห้ามจับตรงกลางนะครับเพราะว่ามือในมือเราอ่ะจะมีพวก ไขมันอะไรนะทำให้ค่าที่อ่านได้มันเพี้ยนนะครับให้ ให้นำมาวางให้นำปุ่มสีขาว ให้อยู่หันมาหาตัวเรานะครับอยู่ด้านหน้า กดสายฟ้าหนึ่งครั้งครับ แล้วด้านล่างก็บอกว่าให้นำแผ่นสีขาวมาวางครับเมื่อกี้นำแผ่นสีดำครับ อันนี้คือแผ่นสีขาวครับ ทำเหมือนเดิมครับคือปุ่มสีขาววางหน้าแล้วกดสายฟ้าหนึ่งครั้ง ครับ เมื่อเรา calibrate เสร็จแล้วเราก็พร้อมที่วัดตัวอย่างครับแต่ก่อนที่วัดตัวอย่างครับให้สังเกตที่หน้าจอนะครับ ตรงหน้าจอข้างบนนะครับจะขึ้น Setup Number ซึ่งเครื่องนี้ได้เซตไว้ที่ Setup Number ที่สิบสี่และแหล่งกำเนิดแสงคือ ดี หกสิบห้าทับสิบ นะครับ ถ้ากรณีที่ไม่ขึ้นแบบนี้นะครับเราต้องกลับไปแก้ให้มันเป็น Setup Number สิบสี่ นะครับ วิธีการแก้ก็คือให้ให้กลับไปที่กดไปที่ลูกศรลงนะครับ หนึ่งครั้งครับ แล้วให้เลือกให้เลื่อนเคอร์เซอร์ลงมานะครับ มาตรง select setup ครับ แล้วกดสายฟ้าหนึ่งครั้ง แล้วแถบนี้นะครับจะขึ้น number setup number ให้นะครับ ให้เลือก setup number ที่ สิบสี่ นะครับ อันนี้คือเลื่อนเครื่องเลื่อนลงครับ อันนี้ setup number ที่ สิบสี่ ครับ แล้วกดสายฟ้าหนึ่งครั้ง ครับ อันนี้คือกลับไปหน้าจอเดิมแล้ว ครับ พอร์ตที่ใช้ในเครื่องวัดสีครับมีหลายขนาดนะครับ ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสม ถ้ามีปริมาณตัวอย่างน้อยให้ใช้ pot ที่มีขนาดเล็กครับ ถ้าปริมาณตัวอย่างที่มี เยอะก็ให้ใช้ pot ที่มีขนาดใหญ่ ในการวัดตัวอย่างนะครับ ให้นำตัวอย่างใส่ในถ้วยสำหรับเครื่องวัดสีนะครับ เสร็จแล้วให้นำมาวาง บนช่องนี้นะครับ บนเครื่อง โดยที่ปริมาณตัวอย่างหรือขนาดของตัวอย่างต้องสามารถปิดช่องแสงไม่ให้แสงของเครื่องสามารถทะลุผ่านขึ้นมาได้นะครับ เสร็จแล้วนำฝาสีดำนี้มาครอบครับ เครื่องนี้จะถูกตั้งค่าไว้ที่การอ่านหนึ่งตัวอย่างสามค่า แล้วก็จะเฉลี่ยให้หนึ่งค่านะครับ ก็สังเกตนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่งทับสามครับ อันนี้คือเป็นครั้งที่หนึ่ง เสร็จแล้วเรานำฝาครอบออกแล้วก็หมุน หมุนตัวอย่างไปประมาณ หนึ่งในสามครับ เสร็จแล้วกดสายไฟครับ สังเกตตรงนี้เป็นสองทับสามนะครับ ก็คือครั้งที่สอง แล้วก็หมุนไปหมุนตัวอย่างไปอีกหนึ่งในสามครับ เสร็จแล้วก็ฝาครอบ กดสายฟ้า ตรงนี้จะเป็นสามทับสามนะครับ เสร็จแล้วกดอีกหนึ่งครั้ง กดสายไฟหนึ่งครั้งครับ จะขึ้นค่า เอ วี ทับสาม คือสามค่าที่เรา วัดมาเมื่อกี้ก็จะมาเฉลี่ยให้นะครับ นี่คือเป็นค่าเฉลี่ย เสร็จแล้วกดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นค่า เอส ดี ครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นการวัดสำหรับหนึ่งตัวอย่าง เมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ดึง pot ที่เราใส่นะครับออก แล้วให้นำพลาสติก มาวางครับ มาวาง ก็ใช้ pot ตัวเดิมนะครับ ปิดไว้เพื่อป้องกันฝุ่นไม่ให้ลงครับ ไม่เข้าไปในตัวเครื่องได้ เสร็จแล้วเราก็มาปิดเครื่องครับ โดยปิดที่ ยู พี เอส ครับ ปิดด้านหน้าสวิตช์สีแดงๆครับ กดกดค้างแล้วมีเสียงดังหนึ่งครั้งแล้วก็ยกมือครับ ครับ ยกมือออกครับ รอให้เครื่องดับครับ เสร็จแล้วถอดปลั๊กเครื่องวัดสี ถอดปลั๊ก ยู พี เอส นะครับ ครับสำหรับการใช้เครื่องวัดสีก็มีประมาณนี้ครับ